ทำงานหนักเกินไปอาจเปลี่ยนสมองของคุณได้ผลการศึกษาล่าสุด ในเกาหลีใต้แสดงให้เห็นว่าผู้ที่ทำงานมากกว่า ห้าสิบสอง ชั่วโมง สัปดาห์มีการเปลี่ยนแปลงในบางส่วนของสมอง ซึ่งเกี่ยวกับระบบความจำการวางแผนตัดสินใจ และควบคุมอารมณ์การทำงานล่วงเวลามาพร้อมกับปัญหาสุขภาพมากมาย ตั้งแต่ความเครียดที่มากเกินไปจนถึงการนอนหลับที่ถูกรบกวนภาวะหัวใจ และความผิดปกติของสุขภาพจิตเช่นภาวะวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้าผลลัพธ์ของศึกษาในเกาหลีใต้เห็นว่าการทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงาน น้อยกว่านักวิจัยจากประเทศเกาหลีใต้ได้ศึกษาบุคลากรทางการแพทย์จำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน โดยบางคนทำงานมากกว่า ห้าสิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์และบางคนทำงานน้อยกว่าทั้งหมด เข้ารับการถ่ายภาพ MRI ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถวิเคราะห์ความแตกต่างของปริมาตรและความเข้มข้นของเนื้อเยื่อสมองบางชนิดได้ผู้ที่ทำงานหนักเกินไปแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในบริเวณสมอง สิบเจ็ด ส่วนเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานตามเวลาปกติ โดยความแตกต่างเหล่านี้ครอบคลุมถึงบริเวณสมองที่เกี่ยวข้องกับการทำงานด้านการคิดวิเคราะห์และเหตุผลเชิงตรรกะรวมถึงการควบคุมและจัดการ อารมณ์ผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจากการทำงานที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจากการทำงานที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจาก หาราทำงานที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจากการทำงานที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจากการทำงานที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเอ ที่ยบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจากการทำงานที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจากการทำงานที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสอ นองต่อความเครียดจากการทำงานที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้นอย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจากการทำงานที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียด จากการทำงานที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่าง มีมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้นอย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจากการทำงานที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจากการทำงานที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจากการทำงาน ที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจากการทำงานที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความแตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจากการทำงานที่ยืดเยื้อผู้ที่ทำงานเป็นเวลานานเป็นประจำมีความ แตกต่างของสมองอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ทำงานน้อยกว่าผลลัพธ์ของศึกษาเหล่านี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของวิธีการที่สมองตอบสนองต่อความเครียดจากการ